เรียนกันเลยแล้วกันนะครับ ในเรื่องของ ทักษะพลเมืองดิจิทัลนะครับ ทักษะ สองอันสุดท้ายนะครับสองอันสุดท้ายก็คือทักษะที่เราเรียกว่า Screen Time Management แล้วก็ Cyber Security นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเอ๊ะ ทั้งสองทักษะนี้นะครับ มันมีเนื้อหาสาระยังไงนะครับ แน่นอนว่าในเรื่องของ ทักษะนะครับ Introduction ก่อนก็ได้ครับว่าทักษะ การจัดการหน้าจอนะครับ ทักษะการจัดการหน้าจอคือทักษะที่เกี่ยวข้องกับการบริหารเวลานะครับ ก็คือการใช้เวลานะครับกับหน้าจอนะครับ ทำยังไงเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อร่างกายจิตใจและสังคมของเรา นะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือความปลอดภัยทางไซเบอร์ อย่างเช่นไวรัส นะครับ อย่างเช่นข้อมูลเท็จอะไรพวกนี้ครับเนื่องจากเราใช้เทคโนโลยีกันอยู่ประจำนะครับ ความปลอดภัยนะครับ แน่นอนมันก็ต้องมีทั้งฝั่งดีฝั่งไม่ดีนะครับ ฝั่งดีก็ผลิตแอปพลิเคชันต่างๆ ออกมาให้พวกเราใช้งาน ฝั่งไม่ดีนะครับทำอะไรล่ะ ก็ผลิตอย่างเช่นไวรัสแพร่ออกมานะครับทำลายการอะไรครับทำลายคอมพิวเตอร์ทำลายข้อมูลอะไรต่างๆของพวกเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่ง ถ้าเราจะจำได้นะครับ ว่า Screen Time Management นะครับ หน้าจอของมันหน้าตาหรือสัญลักษณ์หรือไอคอนของมันก็เป็นเหมือนรูปนาฬิกานะครับเหมือนรูปนาฬิกาที่อะไรครับที่ มีส่วนแบ่งส่วนหนึ่งนะครับ เป็นสีดำแล้วก็ส่วนหนึ่งสีขาว อาจจะมองว่านี่คือส่วนที่เราไม่ได้ใช้ นี่คือส่วนที่เราใช้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นคุณก็คงจะต้องบริหารจัดการส่วนเว้าแหว่งตรงนี้นะครับ ให้มันสมดุลกันนะครับ ซึ่งเป็นข้อสรุปสุดท้ายของพลเมืองดิจิทัลว่าเราจะต้องรักษาความสมดุลระหว่างนะครับ โลกออนไลน์ แล้วก็โลกภายนอกของเราได้อย่างเหมาะสม นะครับ ความสมดุลมันบอกกันไม่ได้ครับ มันบอกกันไม่ได้เอาเป็นเพียงว่านะครับ เอาเป็นเพียงว่าไม่มากเกินไป นะครับ ไม่มากเกินไปจนกระทบต่อ ตัวเราอย่างนี้เป็นต้น อันที่สองนะครับก็คือ Cyber Security นะครับ ถ้าคุณมองว่า Cyber Security ที่ มันไกลตัว นะครับ มองย้อนกลับมาไอ้ความไม่ปลอดภัยนะครับ ใกล้ตัวเรามากที่สุดยกอย่างเช่นอะไรครับ ข้อมูลที่มันบิดเบือน ก็มาจากไซเบอร์ใช่ไหม แล้วทำให้คุณไม่ปลอดภัยยังไง ก็ไม่ปลอดภัยอย่างเช่น คุณต้องระมัดระวังระแวดระวังอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทำให้หรือทำให้คุณหลงทางในการตัดสินใจ นะครับ หลงทางในการตัดสินใจ เช่นเขาบอกว่า มีข่าวปลอมออกมาว่ารัฐบาลจะไม่1 2 3 4 5แล้วคุณก็นะครับดำเนินการตามที่คุณคิดว่ามันดียกตัวอย่างเช่นบอกว่าไม่พยุงราคาน้ำมันแล้ว นะครับสิ่งที่คุณต้องรีบทำวันนี้คือเมื่อไหร่เขาจะปล่อยราคาน้ำมันขึ้นแล้วเราจะได้ใช้น้ำมันแพงขึ้นคุณอาจจะตัดสินใจในการกักตุนตัดสินใจในการเติมเห็นไหมครับนั่นก็คือสิ่งที่มันจะทำให้เราเกิดภัย หรือภัยใกล้ตัวของเราอีกอันนึงก็คือในเรื่องของอะไรครับไวรัส ใครเป็นคนเปิดไวรัสเข้ามาใช้ในเครื่องคุณล่ะ ก็ตัวเรานั่นแหละอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือคำตอบเบื้องต้น นะครับ คราวนี้นะครับทักษะที่1ครับ ทักษะที่เราเรียกว่า Screen Time Management ทักษะในการจัดสรรเวลาหน้าจอนะครับในเอกสารผมจะเขียนว่าทักษะ นะครับ การจัดการเวลาบนหน้าจอการจัดการเวลาบนหน้าจอคือจัดการเวลาของเรานี่แหละครับที่เอาไปใช้กับ ดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับที่มันเป็นอุปกรณ์ดิจิตอลเข้าสู่เครือข่ายอินเทอร์เน็ตหรือการใช้ดิจิตอลทั่วไปไม่อินเทอร์เน็ตก็แล้วแต่อย่างเช่นบางคนบอกอาจารย์ครับผมเล่นเกมคนเดียวนะครับถือว่าเป็นดิจิตอลไหมนะครับเป็นแต่ไม่ได้ออนไลน์ไงนะครับผมนึกบอกไงว่าเราจะอยู่บนนะครับดิจิตอล นะครับดังนั้นเป็นการบริหารจัดการเวลาของเรานะครับที่อยู่บนอะไรครับที่อยู่บนยุคการใช้ดิจิตอล นะครับให้สามารถทำงานได้อย่างหลากหลายในเวลาเดียวกันหรือบริหารจัดการเวลาให้เราไม่ใช้เวลาบนยุคดิจิทัลมากเกินไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่า มากเกินไปนั้นน่ะนะครับมันจะส่งผลอย่างไร นะครับเราเห็นแล้วนะครับว่าคนประชากรไทยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 89% นะครับเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ไม่น้อยกว่าร้อยละ 89% มีบัญชี Facebook เกือบ 70 ล้านบัญชี นะครับนั่นคือสถิติในการใช้งานของประเทศไทยเรามาดูว่าตัวเลขนะครับที่เวลารวมทั้งหมดในการใช้ หน้าจอนะครับเป็นเท่าไหร่ นะครับตัวเลขของปี 61 ครับ ปีเลขของปี 61 9 ชั่วโมง นะครับ9 ชั่วโมง 38 นาที นะครับเวลาเฉลี่ยเฉพาะอยู่บนสมาร์ทโฟนอยู่ที่เกือบ 5 ชั่วโมง เห็นไหมครับครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งของการใช้อะไรครับใช้ดิจิตอลนะครับอยู่กับสมาร์ทโฟน เราใช้ทั้งหมด 9 ชั่วโมง 38 นาทีเราใช้เกือบ 5 ชั่วโมง เหลือ 4 นาทีเองอ่ะ5 ชั่วโมง4 ชั่วโมง 56 นาทีต่อวันในการใช้สมาร์ทโฟน นะครับนี่คือปีสภาพของปี 61 พอมาปี 63 นะครับพอมาปี 63 จำนวนเฉลี่ยของการใช้อินเทอร์เน็ตทั้งสิ้น อินเทอร์เน็ต นะครับ 9 ชั่วโมง 1 นาที นะครับ 9 ชั่วโมง 1 นาที ใน 9 ชั่วโมง 1 นาทีนั้น เอาไปทำอะไร นะครับ เอาไปทำอะไร 1 สื่อสังคม เกือบ 3 ชั่วโมง 1 ใน 3 นะครับ 1 ใน 3 ของเวลาทั้งหมด นะครับ อยู่กับสื่อสังคม เช่น Line Twitter Facebook YouTube ที่มี ก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มสื่อสังคมอันหนึ่ง นะครับ ที่สื่อสารกันด้วยคลิปวิดีโอ นะครับ อะไรที่คุณสามารถแชทกันได้ อะไรที่คุณสามารถพูดคุยกันได้ เป็นสื่อสังคมได้ทั้งสิ้น นะครับ และก็ ดูพวกสตรีมมิ่งทั้งหลายแหล่ 3 ชั่วโมงกว่า นะครับ 3 ชั่วโมงกว่า ฟังเพลง นะครับ เราก็เล่นเกมรวมแล้วประมาณ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่ง รวมเป็น 9 ชั่วโมง ดังนั้นในเวลาของการใช้งานของปี 63 นะครับ ของปี 63 1 ใน 3 เป็นสื่อสังคมออนไลน์ 1 ใน 3 อีกเหมือนกันก็เป็นอะไรครับ เป็นเรื่องของ entertainment และ 1 ใน 3 ก็เป็นอะไรครับ ฟังเพลงและเล่นเกมนะครับ คราวนี้ปี 64 นะครับ ปี 64 ก็ไม่ได้น้อยหน้า นะครับ ในระยะเวลาทั้งหมด นะครับ ไม่ได้น้อยหน้าระยะเวลาทั้งหมด มีคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ต นะครับ total number of internet user ทุกอุปกรณ์นะครับสำรวจมาได้ 48.9 ล้านคน นะครับ 48.9 ล้านคน ใช้อินเทอร์เน็ตรวม 8 ชั่วโมง 44 นาทีนะครับผมอยากให้พวกเราquestion mark ไว้อยู่เหมือนกันว่า8 ชั่วโมงนะครับไม่มันก็ไม่ได้มากขึ้นนะครับ แต่มันก็ไม่ได้น้อยลงไปสักทีเดียวนะครับ แต่คุณก็บอกอาจารย์ปี 63 ปี 64 ไวรัสคน work from home work from home จริงอยู่ครับ แต่เขาก็ work from home เฉพาะในช่วงของเวลา ไม่ได้บอกว่าทำ work from home แล้วเรามันจะอะไรครับ มันจะต้องกินเวลาไปถึงกลางค่ำกลางคืนนะครับ ลดลงแต่ไม่มากแล้วกันครับ ลดลงแต่ไม่มาก นะครับ เกือบ 9 ชั่วโมงอยู่เหมือนเดิมกับปีที่ผ่านมา ดังนั้นคุณลองคิดดูสิครับว่าวันหนึ่งมีเวลากี่ชั่วโมงนะ วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง ใช้ไปแล้ว 9 ชั่วโมง ใช้ไปแล้ว 9 ชั่วโมงที่อยู่บนออนไลน์ นะครับ แล้วไปเหลือเวลาอีกกี่ชั่วโมงดีล่ะ 8 ชั่วโมงเหรอครับ รวมเป็น 17 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เหลืออีก 7 ชั่วโมงนอน อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ดังนั้นเวลา 24 ชั่วโมง เราไม่ได้ลืมตาตลอด 24 ชั่วโมง เราหลับตาไปอยู่อาจจะประมาณ 6 ชั่วโมง นะครับ หรือ 7 ชั่วโมง ดังนั้นครึ่งต่อครึ่งของชีวิตในเวลาลืมตาแล้วกันครับ หรือเวลาทำกิจวัตรประจำวันของเรา ครึ่งหนึ่งคืออยู่บนโลกออนไลน์ อีกครึ่งหนึ่งยังใช้ชีวิตทั่วไปอยู่ ถามว่าลักษณะแบบนี้ยังโอเคไหมผมว่าก็ยังโอเค นะครับ แต่นี่เป็นตัวเลขทั่วไป นะครับ นี่เป็นตัวเลขทั่วไป คุณหันกลับมาดูคุณ กินข้าวคุณดูไหม ขับรถคุณดูไหม คุยกับเพื่อนคุณดูมือถือไหม เป็นนั่งร้านกาแฟคุณดูมือถือไหม อย่างนี้เป็นต้น หรือคุณอยู่บ้านขณะที่ไม่มีชั่วโมงเรียนออนไลน์ แล้วคุณทำอะไร อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นก็คือลักษณะของอะไรครับ นั่นคือลักษณะของการใช้งาน นะครับ ที่มันยังมีตัวเลขอยู่ คราวนี้นะครับสถานการณ์สื่อสังคมนะครับในประเทศไทย Facebook มีนะครับ51 ล้านบัญชีนะครับYouTube มี 37 ล้านบัญชี นะครับ Message ของ Facebook มี 37 ล้านบัญชี Twitter มีนิดหน่อย ลิงก์หรือ in ตัวนี้ LinkedIn นะครับมีนิดหน่อย นะครับ Instagram มี 16 ล้านบัญชี ดังนั้นตัวหลักๆที่คุณเห็นนะครับ ตัวหลักๆที่คุณเห็นมี 3 ตัวนี้นะครับ ที่ใช้ในประเทศไทย และคุณเองก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะมากกว่านี้เลยด้วยซ้ำ นะครับ เราก็ต้องมาดูครับว่าสาเหตุอะไรบ้างล่ะที่ทำให้ คนใช้หน้าจอเพิ่มขึ้น ด้วยสถานการณ์การเรียนและก็การดำเนินชีวิตประจำวันของเรา จะต้องอยู่บน หน้าจอหลายๆอย่าง หมายความว่าทุกกิจกรรมหรือหลายกิจกรรม transform จากอะไรครับ transform จากการให้บริการทั่วไปไปเป็นบริการบน ออนไลน์ e-banking ก็คือเปลี่ยนรูปจากการให้กดเงินให้เพิ่มถอนเงินฝากเงินกับเคาน์เตอร์ไปอะไรครับ ผ่านตู้ หรือทำธุรกรรมผ่านออนไลน์ไป ดังนั้นก็ไปตัดไม่ใช่ตัดสิครับ ก็ไปเปลี่ยนรูปการที่จะต้องเดินทางไปธนาคารมาใช้มือถือ นะครับ เปลี่ยนรูปจากการเดินไปซื้อของที่ตลาด เป็นการสั่ง Grab หรือ Food Panda หรืออื่นๆที่เป็นบริการออนไลน์ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นคือการเปลี่ยนรูปกิจกรรม นะครับ การเปลี่ยนรูปกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเราทำให้ นะครับทำให้เราต้องไปอยู่บน ออนไลน์ นะครับ เพื่ออะไรล่ะ มันเป็นผลเสียหรือไม่หรอกครับ มันก็เป็นความเจริญที่เราต้องยอมรับได้ว่าสังคมเรามันจะเปลี่ยนไปนะครับ Social Isolation หรือการแยกกันนะครับทางสังคมมันจะเพิ่มมากขึ้น คุณ โตขึ้นไปอีกสัก10 ปีข้างหน้า คุณจะมีความรู้สึกว่า ทำไมสภาพบรรยากาศทางสังคมของเรามันเปลี่ยนแปลงไปอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับ มันเปลี่ยนแปลงเพราะวิวัฒนาการเพราะเทคโนโลยีนะครับสิ่งที่พวกเราต้องทำคือทำใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ นั่นก็คือลักษณะของอะไรครับการที่เราใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้น Google ยังสำรวจเลยครับว่าเราหยิบมือถือขึ้นมาดูไม่น้อยกว่า150 ครั้งต่อวัน ก็ไม่รู้สิว่าเขาจะหลอกเราไหมคุณต้องลองนับเองนะครับว่าคุณ หยิบขึ้นมาหรือเหลือบตาไปดูบ่อยแค่ไหนอย่างนี้เป็นต้นหรือนะครับอาจจะเป็นเพราะการเลี้ยงดูสมัยใหม่ทำให้เด็กตอนนี้เขาอยู่บนโลกออนไลน์ได้ตั้งแต่เขาเด็กๆนะครับ ตั้งแต่เขาเด็กๆเด็กไม่ถึง2 ขวบบอกว่าสามารถใช้สมาร์ทโฟนเป็น อย่าเรียกว่าเป็นเลยครับเรียกว่าใช้ได้ก็พอนะครับใช้ได้ก็พอก็คือจิ้ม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 มั่ว นะครับจิ้มมั่วไปอย่างเช่นเปลี่ยนช่องการ์ตูนอย่างเงี้ยครับเขาก็จิ้มไปดูนะครับส่งผลยังไงส่งผลก็คือเขาก็อยู่กับอุปกรณ์ของเขาอยู่กับคอนเทนต์ของเขาที่เขาสนใจเขาก็ไม่พูดคุยนะครับเขาก็เลียนแบบคอนเทนต์นะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับว่าเลียนแบบคอนเทนต์ตั้งเด็กแล้วมันดีตรงไหนถ้าเราสอนกันได้นะครับ เด็กบางคนนะครับอาจจะพูดภาษาอังกฤษได้จากช่อง YouTube ที่เขาสอน เขาก็เลียนแบบ นะครับแต่เราต้องสอนเขานะครับไม่ใช่บอกว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ เล่นยังไงก็ได้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราอาจจะต้องใช้วิธีการสอนควบคู่ไปได้ไม่ได้บอกว่ามันเลวร้ายอย่างเดียวแต่ถ้าในทางที่ร้ายแล้วถูกใช้โดยไม่ได้ถูกสอนหรือไม่ได้ถูกควบคุมอาจจะ เรื่องของผู้ช้าผมเห็นผลได้ชัดเจนเลยครับว่าเด็กที่อยู่กับอุปกรณ์พวกนี้แล้วไม่ได้คุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับเขาจะพูดได้ช้ากว่าคนที่ อะไรครับพูดคุยกับคนเลี้ยงนะครับกับพ่อแม่กับคนที่ดูแลเขาตลอดเวลานะครับอย่างนี้เป็นต้นนั่นก็คือลักษณะของพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นจริงๆมันเป็นสาเหตุนะครับเราต้องยอมรับในจุดต่างของอะไรครับจุดต่างหรือจุดเปลี่ยนของโลกดิจิทัล